แปลกนะ แปลกลิ้นนะ กลมกล่อมอ่ะ อธิบายยังไงอ่ะโรยขนมมาด้วยมะม่วง สตรอเบอรี่ สวัสดีทุกคนและนี่คือ New No More ดื่มนมเยอะๆ วันนี้เรามาอยู่กันที่ลาดกระบัง 13/1 พาทุกคนมาร้านไทยเดนมาร์ก ร้านไทยเดนมาร์กมิลแลนด์จ้าที่ตลาดต้นไทรการกินนมธรรมดาของทุกคนจะได้รับประสบการณ์ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเป็นการเอานมจากไทยเดนมาร์กที่เป็นนมโค 100%ไม่มีนมผง มาใส่นู่นใส่นี่เพื่อเกิดเป็นเมนูใหม่ๆ และที่สำคัญเป็นการช่วยเกษตรกรอุดหนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงฟาร์มนมของประเทศเราด้วย ดูสิ ตกแต่งน่ารัก มีความดึงดูดเรือสีสันน่าสดใสนี่ใส่ชุดมาให้มันเข้า สวัสดีจ้า เป็นไงจ้าร้านนี้ว่ามีนมที่มาผสมนู่นนี่นั่นให้อร่อยมาริโอมิลกี้เป็นยังไงจ๊ะเนี่ยตัวนี้
เป็นนมกับโอริโอค่ะ
นมโอริโอปั่นด้วยกันเนอะเอาแก้วหนึ่ง New No More มาทั้งทีแก้วเดียวไม่พอจ้าโทนี่สวิตตี้อู้สีดีนะ ปั่นขึ้นมาแล้วก็ใส่สองสี สีมีความไล่ layer นะอ่ะลองแก้วหนึ่งพอไหมสองแก้วพอไหม นมสดอัญชันคาราเมล ดูจากสีอ่ะลองแก้วหนึ่งที่นั่งดีเชียร์เดี๋ยวไปนั่งกันดีกว่านั่งรอนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ นี่จ้า มาแล้วจ้านมสดอัญชันกับโพนี่สวิตตี้แบบปั่นทั้งสองแก้วคูแล้วเราก็เพิ่ม brown sugar มาด้วยเป็นเยลลี่ข้างล่างเนาะ55 บาทเท่านั้นเอง อันนี้เนี่ยมีความสองสีคุณดูสิไม่น้ำสองสี แต่นี่คือนมสองสีจ้า <laughs> ลองดูจากตูดถึงปากเหมือนเดิมไหม นี่คือนมเย็นอะอร่อยอยู่นะ สดชื่นนะ ใครที่ร้อนๆมาเนี่ยอยากกินนมแล้วเพิ่มความสดชื่นอ่ะอันนี้เหมาะเลยนะจ๊ะ ดีแล้วก็ปั่นแบบน้ำแข็งเนื้อเนียนละเอียดเชียวอ่ะเรามาดูกันที่อัญชันดีกว่า แปลกนะ แปลกลิ้นนะ มันมีความนมแล้วก็ปั่นอัญชันลงไปอ่ะ เออดีเหมือนกันอ่ะ สัมผัสใหม่อ่ะ เคยกินน้ำอัญชันใช่ไหมที่เราใส่อัญชันกับมะนาว อันนี้ไม่เหมือนน้ำอัญชันที่เราเคยกินอ่ะ อร่อยอ่ะ <laughs> แล้วเคี้ยว brown sugar เยลลี่หนึบหนับหนึบหนับดีดี ใครที่แบบว่ากินนมแล้วแบบว่าอาจจะเบื่อใน รสชาติเดิมๆนี้พอมาเจอนี้เนี่ยไม่มีทางเบื่อแน่นอนดีจริง 2 เมนูไม่พอเมนูที่ 3 ของเราได้แล้ว เดี๋ยวไปเอากันดีกว่าไปจ้ะมาริโอมิลกี้เมนูนี้เป็นพระเอกของร้านนี้เลยนะทุกคนดูข้างหน้าเนี่ย หน้าตาเหมือนที่เราเคยกินทั่วไป ก็ดีนะ เป็นเพราะว่าเป็นนมไทยเดนมาร์กอ่ะคุณมีความกลมกล่อมอ่ะตัวนมมันนัวรสชาตินัว อันนี้คือเขาทำหวานปกติ ไม่ได้หวานแป๊บ อันนี้คือหวานลงตัวมากกำลังดีทีเดียวเชียว เขามีเพลงด้วยทุกคน อันนี้ราคาโอเคนะ อันนี้ 55 อันนี้ 55 เหมือนกัน อันนี้ 65แต่เพิ่ม บาซูก้า15 บาท ชอบความเฟอร์นิเจอร์ของร้านนี้นะ มีความใหม่ โต๊ะน่ารัก โต๊ะแบบขาวๆ แบบผิวเนียนๆ อย่างเงี้ย เป็นบรรยากาศแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสมัยเราเป็นมปลายแบบ puppy love อย่างเงี้ย นั่งกินนมกับคนรู้ใจ โรแมนติกจะตายเธอ อยากจะให้ทุกคนมาไทยเดนมาร์กมิลแลนด์เพราะว่าที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น ความเป็นนมไทยเดนมาร์กจริงๆอ่ะ ตัวนมเขานัวอยู่แล้ว แล้วก็มีความสดเราสัมผัสได้ถึงความเป็นนมเป็นนมวัว คือถ้าเราไปกินนมที่เป็นแบบนมผงปั่นอย่างนั้นอะนมผงต้มอะอันนี้คือนมวัว texture ไม่เหมือนกันนะ แล้วพอมาปั่นอะมีความหวานอยู่แล้วนิดนึง แล้วคนชงก็ชงดีดีใส่น้ำตาลพอเหมาะพอควรเลยพอทำให้รสชาติกลมกล่อม นอกจากนมธรรมดาแล้วนะ ก็ยังจะมีนมสูตรคีโตนะทุกคน มันคือนมไขมันดี เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพ ร้านนี้ก็มีหลายเมนูให้เลือกในโหมดคีโตนะจ๊ะ เราจะไม่จบที่นมเนาะ เราจะไปต่อกันอีกนะทุกคน เห็นตู้ไอติมเมื่อกี้แวบๆเดี๋ยวไปลองกินไอติมดู เอานมมาทำไอติมดีแค่ไหนเนาะนมไทยเดนมาร์ก ไปจ้ะ มีทุเรียนดูสิหน้านี้หน้าทุเรียน มีทุเรียน มี มะม่วง สตรอเบอรี่อุ้ยน่ากินหมดเลยอะลองกินไอติมทุเรียนดีกว่า ถ้วยละ 35 บาทนะจ๊ะ ไอติมทุเรียนเนื้อเนียนเนียนตู้เย็นแช่แข็งดีเวอร์ เนื้อทุเรียน มันคือเนื้อทุเรียนเลยจริงๆ ที่มาปั่นมากวน ดีจริง <laughs> ไม่เหมือนรสปั่นแบบนั้นนะดีกว่าเยอะ ทุเรียนจริงๆอ่ะ อร่อยดี ก็อย่างที่รู้กันว่าช่วงนี้โควิดมือเราต้องสะอาดเนาะอย่าลืมซูเปอร์เฟสของเราเนาะฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือของเราดูสิ สะอาดพร้อมกับกลิ่นสดชื่น ดีเฟสซูเปอร์เฟสซูเปอร์เฟส
Super Fresh more than space of New No More.
มานะจ๊ะร้านนี้เนาะไทยเดนมาร์กมิลแลนด์อยู่ที่ตลาดต้นทรายเนอะที่ลาดกระบังทุกคนต้องมา เพราะว่าคนที่ชอบสุขภาพดูแลสุขภาพเนี่ย น่าจะชอบเอานมมาทำรสชาติต่างๆ ดีแน่นอนเนาะใครที่ชอบคลิปเรากด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ Oxygen Official แล้วก็กดไลค์แฟนเพจ New No More กดแชร์คลิปให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า
มาละมามิวมาละมาละมิว